อ๋ออันนี้คือตักใส่เลย
ใส่5ช้อนค่ะ ถ้า5ช้อนก็จะได้อยู่ประมาณ5แก้ว
อ๋อ ครับ
ทำเลย ใส่ไป6ช้อนแล้วก็ใส่ น้ำร้อน ต่อไปก็ใส่อะไรครับ น้ำตาล1ช้อนโอเคครับผม โอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้เราขั้นตอนนี้แล้วเนาะต่อไปเป็นส่วนที่สำคัญก็จะเป็นกาแฟตัวนี้สังเกตว่ากาแฟเราจะใส่ทั้งสองรอบก็คือจะเป็นตัวนี้ โอเคครับแล้วก็ใช้ช้อนชาคนเลย โอเคครับผมพอเราคน ให้ตัวน้ำตาลเนี่ยละลายดีแล้วเราก็จะใส่เป็นตัวนมข้น
กวาดให้หมดนะฮะทุกคนเลย
แล้วหลังจากที่เราคนได้ที่แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเทกาแฟที่เรา ชงในแก้วครับใส่แก้วน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะครับผม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว เรา นมคาร์เนชั่นครับผม เป็นตัวนมใช่เพิ่มความมันให้กับกาแฟของเราด้วย